สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังยาย่าพลายนำโชคนะคะ วันนี้ก็ มาส่งเอกสารนะคะ ส่งเอกสารช้างตกงานจากพัทยาค่ะ คุณป้าเขาฝากมาส่งนะคะ เราก็เลยเอามาส่งให้คุณป้า วันนี้ก็อยู่บ้านพี่บัวบานนะคะ พี่บัวบานสุดหล่อกับคุณแม่ไพบูลย์นะคะนู่น พี่บัวทำอะไรเอ่ย มีโอกาสได้มาถ่ายพี่บัวบ่อยนะคะ หลงรักพี่บัวแล้วตอนนี้ ควานยาย่าหลงรักพี่บัวแล้ว ทำอะไรเอ่ย กินหญ้านะคะ จะชนเสาเหรอบัว ซุปตาตัวน้อยนะคะ แม่ควานเห็นแม่ควานก็หลงรักเลยนะคะเนี่ย หลงรักพี่บัวบาน เอาขาไปทำอะไรบัวบาน เอาขาเข้าไปนะคะ โหยโหย เอาขาเข้าไป เข้าไปหาแม่ไพบูลย์นะ โหย คันหรือเปล่า บัวสุดหล่อ เห็นกันบ่อยนะบัวเราอะ เมื่อวานก็มาถ่ายนะคะ เมื่อวานก็มาจังหวะ FC บัวบานมา วันนี้ก็ได้เอาเอกสารมาให้กับพ่อเสือพ่อสิงห์นะคะ เราก็เลยมาถ่ายบรรยากาศนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็ครึ้มๆนะคะ ครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ เมื่อวานฝนก็ตกนะคะ ฝนตกสงสัยพายุจะเข้านะคะ คุณแม่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ บัวบานก็ จับจับดูผมกินอิ่มแล้ว คุณแม่เห็นก็หลงรักบัวบานเหมือนกันนะคะเนี่ย เป็น FC บัวบานเหมือนกันนะเนี่ยเรา รักผู้บ่าว รักผู้บ่าวยาย่าแล้วเนี่ย ดูดูดูเท้า โอ้ขี้เล่นขี้อ้อนนะ หืมหืม บัวบัวบัว ถ้ายืนบัวนะ เท่เลย ถ้ายืนบัวสุดเท่เลย โคตรเท่เลยถ้ายืนนะ เดี๋ยวแม่ยาย่าวันนี้ขอเป็น FC บัวบานด้วยนะ บัวบาน ช้างหล่อนะคะ ยืนเฉยๆก็หล่อนะคะ คนหล่อ คุณแม่ก็กินอย่างอร่อยอร่อยนะ คุณแม่ไพบูลย์ บรรยากาศบ้านพี่เสือพี่สิงห์นะคะ ครึ้มๆนะคะ วันนี้ก็จะเงียบๆหน่อย ดูพี่บัวทำอะไรเอ่ย ถ้ายืนกินไม่ธรรมดานะคะ ยืนเฉยๆโลกไม่จำนะคะพี่บัว ต้องเล่นด้วย กินด้วยนะคะ ดูท่ากินนะคะ ท่ากิน โอ้โห เฮ้ย ดื้ออีหลีค่ะ ดื้ออีหลี เบิงเบิงเบิงจับหยังนั่น โอ้ย จับหยังนั่น จับเชือกแดงนะ บัวบาน ไปจับเฮ็ดหยังนั่น มันสิขาดนะ โอ้ย สงสัยอะไร อะไรเอ่ย กระดิ่งอะไรเอ่ย จับนะคะ เอ่ย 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 ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์เท่ากับ 1 กำลังใจนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ช่องพังยาย่าพลายนำโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เอ้ย ทั้งง่วงนอน ทั้งหิวนะคะ ดูตา ตาบัวบานง่วงนอนนะคะ อากาศเย็นๆอย่างนี้ง่วงนอนนะคะ อะไรบัว บัวเดินมาหาแม่นะคะ จะโยนแม่หรือเปล่าเนี่ย นาน ว่าแล้ว โยนแม่เลย แม่ยาย่าเลยนะเนี่ย ง่วงนอนหรือเปล่าเนี่ย